ครับผมสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับทางช่อง YouTube ผมนะครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาดูนะครับการเพาะสตอนะครับ ไม่ใช่สตรอเบอรี่นะครับสตอแท้ๆนะครับสตอข้าวนะครับที่เป็นสตอทางใต้นะครับแต่ว่าตอนนี้เป็นต้นแม่ที่ผมเก็บมาจากบ้านเนินสมบูรณ์อำเภอเมืองนะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับของตำบลห้วยสแกนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นต้นแม่ที่มาติดฝักติดผลอยู่ที่ทางเพชรบูรณ์นะครับ ลักษณะอันนี้เป็นพันธุ์อันนี้เป็นต้นเป็นฝักแก่นะครับ ฝักแก่ที่ที่เขาแห้งแล้วนะครับแต่ว่า เม็ดมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยแต่ว่าเม็ดมันจะฝ่อนะครับถ้ามันมันมันฝักแก่แบบนี้แล้วนะเม็ดมันจะฝ่อแล้วเม็ดมันจะออก เหี่ยวๆแล้วนะครับผมว่ามันน่าจะเพาะไม่ขึ้นละนะครับ ส่วนตัวนี้ เป็นฝักที่ยังสดอยู่ฝักเขียวอยู่เม็ดยังแน่นอยู่ตัวนี้คือฝักที่เราเอาไปกินได้นะครับผม ก็แกะออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้รสชาติ หวานกรอบนะครับเดี๋ยวผมชิมให้ฟัง นะครับ รสชาติหวานกรอบนะครับ ไม่ฉุนนะครับกินดิบอร่อยนะครับ เป็นสตอข้าวนะครับที่เกิดอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเพาะนะครับ ผมจะไม่ได้ซื้อต้นที่ เขาติดตาหรือเสียบยอดมาขายนะครับผมจะเพาะจากเมล็ดตัวนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับเป็นสตอที่มาเติบโตอยู่ที่ทางเพชรบูรณ์แล้วนะครับเข้ากับสภาพแวดล้อมและสภาพอากาศเพชรบูรณ์ดีนะครับ การเพาะนะครับเราก็แกะ นะครับแกะเปลือกออกมาอย่างเงี้ยครับ แกะเปลือกออกนะครับเป็นเม็ดเหมือนอย่างที่เรากินนี่แหละครับ เสร็จแล้วเราก็ มา เตรียมนี่นะครับ เตรียมดินนะครับตัวนี้เป็นดินดินปลูกนะครับดินปลูก ผสมแกลบผสมดินนะครับอันนี้ผมดินดินตัวนี้ผมดินที่ผมเตรียมไว้สำหรับ ปลูกทุเรียนนะครับผมก็เลยเอามา เพาะตัวสตอนะครับดินร่วนดีนะครับเห็นไหมครับโป่งดีนะครับ เวลาเราเพาะนะครับเราก็จะใช้เมล็ดตัวนี้ครับ วางลงไปนะครับ วางลงไปอย่างนี้เลยนะครับ วางไม่ต้องไม่ต้อง ลึกมากนะครับแค่แค่พอ เอ่อครึ่งเม็ดพอนะครับ วางลงไปนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะแทงรากนะครับเราจะทำอย่างนี้ก่อนนะครับให้เขาแทงรากก่อนนะครับ ให้เขาแทงรากนะครับสักเจ็ดวันนะครับแล้วเราก็จะมา คุยเอาไปลงถุงเพาะชำอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเพาะคล้ายๆกับ เพาะเมล็ดผักหวานนะครับเม็ดผักหวานป่านะครับ ให้เขาแทงรากก่อนแล้วเราจึงจะค่อยเอาไปลงถุงเพาะชำอีกทีหนึ่งนะครับเราก็จะเลี้ยงให้เขาเติบโตแล้วถึงจะนำไปปลูกได้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ใส่ไว้ให้เต็มเลยนะครับ อันนี้เราไม่ต้อง ว่ามันจะนั่นกันเพราะว่าเราไม่ได้ เราไม่ได้ปล่อยเขาโตในในถุงอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะคุยแล้วก็เอาเพียงแต่ว่าสักหกเจ็ดวันเนี่ยแล้วเดี๋ยวให้เขาลากเขางอกไล่เขางอกเป็นแบบลักษณะถั่วงอกนะครับ ออก แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลงถุง เพาะ ชำทีหนึ่งนะครับเนี่ยนะครับ กบไว้บางๆประมาณนี้นะครับ แล้วก็เราเราก็รดน้ำ รดน้ำพอชุ่มๆนะครับ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอาถุง พลาสติกมาคลุมไว้นะครับ เพื่ออบนะครับ อบให้เขาอยู่ในเนี้ยแล้วก็กัน พวกจิ้งหรีดพวกแมลงที่จะมาคุยกินเมล็ดด้วยนะครับ ครบเจ็ดวันนะครับ เราค่อยมาเปิดดูทีหนึ่งนะครับ ให้เขาแทงรากแล้วเดี๋ยว ผมจะมาอัปเดต นะครับ คลิปต่อๆไปให้ท่านรู้ว่า เรา อบไว้แล้วแล้วรากงอกเป็นยังไง แล้วเราจะไปปลูกยังไง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ได้ครับผม สวัสดีครับ